Hola สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก พบกันทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz นะคะ และนอกจากจะรับฟังทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามรายการ เปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ได้ทางเว็บไซต์และช่อง YouTube ของ NURADIO ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้ดิฉันทินประภา กรดนิยมชัย รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ จนถึงตอนนี้เราคงต้องอยู่แต่กับบ้าน และดูท่าว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกสักพักใหญ่เลยนะคะ งั้นวันนี้เรามาหาอะไรสนุกๆทำระหว่างอยู่บ้านกันดีกว่า ดิฉันจะขอพูดถึงความบันเทิงในแวดวงภาพยนตร์สเปนและลาตินอเมริกาที่น่าสนใจให้ฟังกันนะคะ ทั้งที่เป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูด ภาพยนตร์และซีรีส์ที่เป็นภาษาสเปน รวมถึงนักแสดงและคนในวงการที่มากความสามารถนะคะ เผื่อใครสนใจใคร และภาพยนตร์เรื่องไหนจะได้ไปติดตามรับชมกันค่ะ มาพูดถึงฝั่งฮอลลีวูดกันก่อนนะคะ หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับตัวเอกที่ชื่อว่าซอโรกันมาบ้างนะคะ เดิมทีซอโรเป็นตัวละครในนิตยสารการ์ตูนของนักเขียนชื่อจอห์นสตัน แมคคอลลีผู้เริ่มเขียนเรื่องราววีรกรรมของซอโรในปี 1919 ค่ะ ซอโรเป็นผู้พิทักษ์ภายใต้ชุดและหน้ากากสีดำ คอยคุ้มครองประชาชนจากเจ้าหน้าที่ที่ฉ้อฉล และเหล่าวายร้ายทั้งหลาย ภายใต้หน้ากากนั้นคือดอนเดียโกเดลาเบกา มหาเศรษฐีเจ้าของที่ดินขนาดใหญ่ ผู้เคยเรียนรู้การฟันดาบและต่อสู้ที่สเปนค่ะ และเมื่อเขากลับมายังบ้านเกิด ตอนกลางวันจะสวมบทบาทเป็นมหาเศรษฐีขี้ขลาด เพื่อไม่ให้ใครจับได้ว่าในยามกลางคืน เขาปลอมตัวเป็นซอโรเพื่อช่วยเหลือผู้คนนั่นเองค่ะ และล้มล้างแผนการของเหล่าวายร้ายทั้งหลาย เพราะเหตุนี้วีรบุตรสวมหน้ากากชุดดำจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นซอโรหรือสุนัขจิ้งจอก โดยเพราะเขาหลักแหลมและว่องไว และจะใช้ดาบสลักตัวอักษรตัว Z เอาไว้ ที่ตัวผู้ร้ายเพื่อประณามการทำชั่วของเขานั่นเองค่ะ เนื้อหาฟังดูคุ้นๆใช่ไหมคะ เพราะเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นต้นแบบให้การสร้างตัวละครซูเปอร์ฮีโร่อีกจำนวนมากค่ะ รวมถึงเรื่องแบทแมนด้วยนะคะ ที่ตัวเอกต้องปกปิดตัวตนที่แท้จริง และมีฐานะร่ำรวยเช่นกัน เรียกได้ว่าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่มากมายที่เรารู้จักกันดีในวันนี้ ถอดแบบมาจากซอโรคนนี้นี่แหละค่ะ ทีนี้มาพูดถึงฉากในเรื่องกันบ้างนะคะ ซอโรช่วยเหลือประชาชนและชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในเมือง Pueblo de los Ángeles ที่ซึ่งปัจจุบันเป็นเมืองในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาค่ะ จะเห็นว่าชื่อเมือง ชื่อเรื่อง และในหนังเองทั้งตัวละครเอกและตัวละครต่างๆ พูดภาษาสเปนกันด้วย นั่นก็เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ เพราะเดิมทีแล้วแคลิฟอร์เนียเป็นพื้นที่ของประเทศเม็กซิโกนะคะ ในสมัยก่อน เม็กซิโกครอบครองดินแดนกว้างใหญ่มาก แต่สหรัฐอเมริกาต้องการขยายดินแดนพื้นที่ในประเทศของตน และประกาศให้เท็กซัสเป็นพื้นที่เป็น พื้นที่ของเม็กซิโกเนี่ยเข้ารวมเป็นพื้นที่ของสหรัฐเองด้วย เลยเกิดสงครามระหว่างเม็กซิโกและสหรัฐอเมริกาขึ้นที่เรียกว่า La Guerra entre México y los Estados Unidos หรือ Mexican American War ระหว่างปี 1846 ถึงปี 1848 ผลก็คือเม็กซิโกพ่ายแพ้ และในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 1848 มีการลงนามในสนธิสัญญา Treaty of Guadalupe Hidalgo เพื่อสิ้นสุดสงคราม และเม็กซิโกต้องเสียพื้นที่ดินแดนทางตอนเหนือจำนวนมากให้แก่สหรัฐอเมริกา ซึ่งกลายเป็นรัฐที่มีชื่อที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบันนี้ค่ะ อันได้แก่อาริโซนา แคลิฟอร์เนีย นิวเม็กซิโก เท็กซัส ซึ่งเดิมทีชื่อว่าเทคัส โคโลราโด เนวาดา และยูทาห์นั่นเองค่ะ เพราะแบบนี้ทั้งเนื้อเรื่องและฉากจึงมีสีสันของประเทศเม็กซิโกในยุคอาณานิคมสเปน และกลิ่นอายความเป็นอเมริกันอยู่ด้วย จนเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน และได้รับความสนใจจากสื่อมากมาย จนมีการผลิตเป็นการ์ตูนและภาพยนตร์อีกมากมายหลายเรื่องตามมาค่ะ ภาพยนตร์ถ่ายทอดวีรกรรมของซอโรมีเยอะมากตั้งแต่ยุคที่ยังเป็นละครใบ้ มาจนถึงภาพยนตร์สีที่เราดูกันในปัจจุบัน และเวอร์ชั่นที่น่าจะเป็นที่รู้จักกันดี น่าจะเป็นเวอร์ชั่นปี 1998 เรื่อง The Mask of Zorro ที่ให้นักแสดงหนุ่มหล่อชาวใต้จากสเปน อันโตนิโอ บันเดรัส มารับบทเป็นอเลคันโดร ผู้สืบทอดบทบาทซอโรต่อจากมหาเศรษฐีดอนเดียโกเดลาเบกาค่ะ ที่บอกว่าเป็นผู้สืบทอด เพราะว่าเรื่องนี้มีเรื่องราวสมัยที่ดอนเดียโกเดลาเบกายังหนุ่ม จนเรื่องเลยเวลามาและต้องถ่ายทอดวิชา ให้ผู้กล้าคนใหม่เพื่อล้างแค้นผู้ว่าการรัฐจอมโกง และช่วยเหลือประชาชนค่ะ และเรื่องนี้ได้รับการตอบรับดีมาก และมีภาคต่อในปี 2005 ซึ่งก็คือเรื่อง The Legend of Zorro ค่ะ คราวนี้มาพูดถึงนักแสดงชาวสเปนกันบ้างดีกว่านะคะ อันโตนิโอ บันเดรัส นักแสดงหนุ่มในวันนั้นกลายเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มีผลงานมากมายในวันนี้ เขาเข้าสู่วงการการแสดงครั้งแรกจากเรื่อง Laberinto de Pasiones หรือว่าเรื่อง Labyrinth of Passion ของผู้กำกับชื่อดังชาวสเปนที่ชื่อว่าเปโดร อัลโมโดบาร์ จากนั้นเขาได้เดินทางมาทำงานในฮอลลีวูดและเล่นภาพยนตร์มากมาย เริ่มตั้งแต่ในปี 1993 เรื่องฟิลาเดลเฟีย ไปจนถึงเรื่องSpy Kids ที่รับบทเป็นคุณพ่อของนักสืบเด็ก และพากย์เสียงให้ตัวละครในเรื่องPuss in Boots นะคะแมวผู้ได้ใส่รองเท้าบูทในเรื่องเชค แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบจนมีหนังเองเลยที่เป็นชื่อว่า Puss in Boots ของเจ้าแมวนักต่อสู้ตัวนี้นะคะ และไม่กี่ปีที่ผ่านมาเมื่อปี 2019 เขาก็ได้แสดงนำให้กับผู้กำกับชาวสเปนเปโดร อัลโมโดบาร์อีกครั้งในหนังเรื่อง Dolor y Gloria หรือ Pain and Glory นั่นเองค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ส่งให้อันโตนิโอ บันเดรัสได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในเทศกาล Cannes Film Festival ด้วยนะคะ ทีนี้ในวงการภาพยนตร์จะขาดใครที่ส่งให้นักแสดงดังไม่ได้นอกจากผู้กำกับนั่นเองค่ะ งั้นมาพูดถึงผู้กำกับเปโดร อัลโมโดบาร์ที่อันโตนิโอ บันเดรัสเล่นในหนังให้เขาด้วยนะคะ เปโดร อัลโมโดบาร์เป็นผู้กำกับชาวสเปนที่มีชื่อเสียงมาก มีความคิดสร้างสรรค์บรรเจิด และมีเทคนิคการเดินเรื่องและการถ่ายทำที่แหวกแนว และยังเป็นคนรังสรรค์บทภาพยนตร์และโปรดิวเซอร์อีกด้วยนะคะ ผลงานของเขามีมากมาย และคว้ารางวัลใหญ่ในวงการภาพยนตร์มาแล้วหลายเรื่อง ทั้ง รางวัลเนี่ยก็มีทั้ง Premios Goya หรือรางวัลโกย่าของสเปน และรางวัลออสการ์อีกด้วยนะคะ ผู้กำกับคนนี้ผลิตผลงานภาพยนตร์มาหลายสิบเรื่อง สร้างมายาวนานกว่า 40 ปี ตั้งแต่ปี 1980 จนถึงปัจจุบันเลยค่ะ เยอะมากขนาดนี้เห็นเลยนะคะว่าไม่ธรรมดา และมีนักแสดงหลายคนที่แจ้งเกิดในวงการ เพราะมาเล่นภาพยนตร์ของเขามาหลายคนแล้ว ที่สำคัญคือเปโดร อัลโมโดบาร์จะมีนักแสดงที่ไว้วางใจ และเรียกให้มารับบทในผลงานของเขาหลายคนอยู่ คนที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางที่สุด คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนักแสดงสาวคนนี้เปเนโลเป กรูซ งั้นมาพูดถึงเธอกันต่อเลยนะคะ เปเนโลเป ครูซเป็นนักแสดงหญิงชาวกรุงมาดริดผู้มากฝีมือ และแสดงนำในภาพยนตร์ของเปโดร อัลโมโดบาร์มาแล้วร่วม 7 เรื่องด้วยกัน ตั้งแต่เรื่อง Carne Trémula ในปี 1997 แล้วก็ต่อเนื่องเรื่อยมา รวมทั้งยังได้เล่นเรื่อง Dolor y Gloria ร่วมกับอันโตนิโอ บันเดรัสด้วยนะคะ เธอได้รับชื่อเสียงอย่างมากและดังไปไกลจากภาพยนตร์เรื่อง Volver ในปี 2006 ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับความผู้หญิง 3 รุ่นในครอบครัวหนึ่ง พูดถึงความเป็นแม่และความตาย สะท้อนมุมมองประเทศสเปนผ่านสายตาของผู้กำกับเปโดร อัลโมโดบาร์ที่ต้องการจะสื่อออกมาให้ผู้ชมได้ขบคิด ทบทวนและติดตาม หลังจากที่ภาพยนตร์ฉายออกไป เธอและทีมนักแสดงหญิงทั้งหมดได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม และภาพยนตร์ของผู้กำกับเองก็ได้รับรางวัล Best Screenplay หรือบทยอดเยี่ยมในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานด้วยนะคะ และที่สำคัญ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังดันเปเนโลเป ครูซให้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงตำแหน่งนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมในงานรางวัลออสการ์และ Global Globe หรือลูกโลกทองคำด้วย ถือว่าเธอเป็นสตรีชาวสเปนคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อในรางวัลใหญ่ทั้งสองรายการเลยค่ะ และถึงแม้จะไม่ได้รางวัล แต่ถือว่าเป็นก้าวใหญ่สำคัญของวงการการแสดงในประเทศสเปนเลยนะคะ และหลังจากนั้นในปี 2009 เธอก็ได้มาเล่นเรื่อง Vicky Cristina Barcelona ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ Woody Allen เป็นผู้กำกับ เป็นเรื่องราวของสาวอเมริกันสองคนที่เดินทางมาเที่ยวเมืองบาร์เซโลนาที่ประเทศสเปน และพบกับเรื่องราวความรักโอลวนโอลเวงในเมืองนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ส่งผลให้เธอได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเธอมีความก้าวหน้าในสายอาชีพนักแสดงอย่างมากนะคะ และล่าสุดจะมีผลงานภาพยนตร์ของผู้กำกับเปโดร อัลโมโดบาร์ที่เปเนโลเป ครูซรับบทนักแสดงนำอีกครั้งในเรื่อง Madres Paralelas ซึ่งจะมาออกฉายเร็วๆนี้แล้วค่ะ เรื่องนี้คิดบทวางแผนและถ่ายทำกันมาตั้งแต่ต้นปีท่ามกลางสถานการณ์โรคโควิด -19 พอดี แต่ทีมงานไม่ย่อท้อและระบุว่ารอบปฐมทัศน์จะจัดขึ้นในวันที่ 10 กันยายน ปี 2021 นี้ ดังนั้นคนที่ติดตามผลงานของผู้กำกับอัลโมโดบาร์และนักแสดงเปเนโลเป ครูซไม่ควรพลาดและควรจะเตรียมตัวให้พร้อมรับชมหนังเรื่องใหม่กันนะคะ คราวนี้มาพูดถึงวงการฝั่งอเมริกาเหนือและลาตินอเมริกากันบ้าง หลายคนคงเคยได้ยินชื่อภาพยนตร์เรื่อง The Shape of Water นะคะ เป็นหนังแนวโรแมนติกแฟนตาซีที่ฉายเมื่อปี 2017 เรื่องนี้เป็นภาษาอังกฤษก็จริง แต่ผู้กำกับเป็นชาวเม็กซิโกนะคะ ชื่อว่ากิเยร์โม เดลโตโร โกเมส นอกจากจะกำกับเรื่องนี้แล้ว เขาทั้งร่วมเขียนบท และร่วมผลิตเรื่องนี้ด้วยนะคะ ออกฉายเมื่อปี 2017 และกวาดรางวัลมามากมายหลายเวที ทั้ง Golden Lion ในเทศกาลภาพยนตร์ Venice International Film Festival รางวัล Academy Awards รางวัล Golden Globe Awards รวมถึงรางวัลออสการ์ด้วยนะคะ นอกจากผลงานเรื่องนี้ที่ทำให้ผู้กำกับคนนี้เป็นที่จับตามองแล้ว เขายังมีผลงานน่าสนใจเรื่องอื่นอีกมาก ทั้งเรื่องที่มีทุนสร้างต่ำและเป็นภาษาสเปน รวมถึงหนังภาษาอังกฤษ ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีด้วย อย่างเช่นเรื่อง Hellboy และ Pacific Rim รวมถึงเขียนบทภาพยนตร์ดังอย่างเรื่อง The Hobbit และยังเป็นผู้ร่วมผลิตการ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง The Book of Life ที่เล่าเรื่องราววีรกรรมของตัวเอกในวัน Día de los Muertos ที่พูดถึงชีวิตหลังความตายของชาวเม็กซิโกอีกด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียว และไหนๆก็พูดถึงการ์ตูนแล้วมาต่อที่เรื่องนี้เลยค่ะ พูดถึงวันที่ระลึกถึงผู้วายชน Día de los Muertos ของประเทศเม็กซิโกเช่นกัน นั่นก็คือการ์ตูนแอนิเมชันของดิสนีย์เรื่อง Coco นั่นเองค่ะ ภาษาสเปนจะออกเสียงว่าโกโก้นะคะ ซึ่งเป็นชื่อของคุณทวดของตัวละครเอกหนุ่มน้อยมิเกลนั่นเองค่ะ เด็กหนุ่มน้อยต้องการเป็นนักกีตาร์ แต่ครอบครัวขัดขวาง และเขาก็ได้พบกับความจริงว่าครอบครัวน่าจะมีความเชื่อมโยงกับมือกีตาร์ชื่อดังของประเทศ แล้วเขาก็เกิดหลุดเข้าไปในโลกของผู้วายชนในช่วงเทศกาล Día de los Muertos พอดี และเขาก็ต้องหาทางออกมาให้ได้ พร้อมกับค้นหารากเหง้าที่แท้จริงของครอบครัวค่ะ เรื่องนี้สนุกมาก เรียกเสียงตอบรับความชื่นชมและสร้างความประทับใจจนล้นหลาม เพราะนอกจากเนื้อหาจะกินใจคนดูแล้ว ยังเป็นการ์ตูนดิสนีย์เรื่องแรกที่มีตัวละครเป็นชาวละตินอเมริกันอีกด้วยนะคะ และมีกองทัพทีมพากย์เป็นคนเชื้อสายลาตินอเมริกาจำนวนมากค่ะ และยังกวาดรางวัลมามากมาย ทั้งภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมประจำปี 2017 จากองค์กร National Board of Review ของสหรัฐอเมริกา รางวัล Academy Awards รางวัล Golden Globe Awards รวมถึงรางวัลอื่นๆอีกมาก ที่น่าประทับใจมากคือเพลงที่ชื่อว่า Recuérdame หรือชื่อภาษาอังกฤษที่ว่า Remember Me ฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ก็กินใจเหลือเกินจนได้รับรางวัล Best Original Song จากรางวัล Academy Awards ด้วยค่ะ เรื่องไหนที่ดิฉันพูดมาใครยังไม่ได้ชมเนี่ยต้องไปลองไปดูแล้วนะคะ ยิ่งตอนนี้อยู่บ้านมีหลายช่องทางให้เลือกชมเนี่ย แล้ว มีช่องทางใหม่ๆอีกมากมาย ก็น่าจะต้องลองไปติดตามกันดูนะคะ แล้วตอนนี้มีช่องทางรับชมผ่านบริการสตรีมมิ่งอย่างช่องNetflix อีกด้วยนะคะ ซึ่งในช่องนี้ก็มีภาพยนตร์และซีรีส์ต่างๆจากหลายประเทศให้เลือกรับชมมากมาย รวมถึงซีรีส์จากประเทศสเปนและประเทศในแถบลาตินอเมริกาด้วยนะคะ ซีรีส์ที่มีคนพูดถึงกันมาก ก็ของประเทศสเปนก็จะยกตัวอย่างเช่นเรื่อง La Casa del Papel นะคะ หรือ Money Heist ที่พูดถึงการโจรกรรมในสเปนนั่นเองค่ะ เป็นการโจรกรรมใน ที่พูดถึงว่าชื่อเรื่อง La Casa de Papel เพราะว่า Papel ที่แปลว่ากระดาษเนี่ยหมายถึงธนบัตรนั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งโดดเด่นของซีรีส์เรื่องนี้อยู่ที่แผนการของตัวละครค่ะ แผนการการปล้นจะวางแผนยังไง ความซับซ้อนของเรื่องและความท้าทายของการกำกับค่ะ จึงเรียกได้ว่าเรียกความสนใจจากผู้คนได้มากมาย โดยเฉพาะในยุโรปและละตินอเมริกานะคะ และถือเป็นการกระตุ้นวงการภาพยนตร์สเปนมากทีเดียวค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ดังไม่แพ้กันก็คือเรื่อง Élite หรือว่าเรื่อง Elite ในภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นของสเปน ก็เป็นหนังระทึกขวัญ เล่าเรื่องราวดราม่าการแบ่งชนชั้น และประเด็นต่างๆของวัยรุ่นในโรงเรียนค่ะ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Elite ก็คือก็ต้องมีเรื่องกลุ่มชนชั้น Elite ก็คือชนชั้น ในที่นี้ก็หมายถึงชนชั้นของวัยรุ่นนั่นเองค่ะ และพูดถึง Netflix แล้ว นอกจากนี้ดิฉันก็มีข่าวดีจะมาบอกต่อให้คุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะ เร็วๆนี้เราจะได้รับชมซีรีส์เรื่องใหม่จากลาตินอเมริกากันค่ะ ก็มีการแถลงข่าวว่าจะผลิต เรื่องหนึ่งออกมาทางสตรีมมิ่งที่เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการดัดแปลงนวนิยายอมตะขึ้นหิ้ง เรื่อง Cien Años de Soledad หรือ 100 ปีแห่งความโดดเดี่ยวของกาเบรียล การ์เซีย มาร์เกส นักเขียนแนว Realismo Mágico หรือแนวสัจจนิยมมหัศจรรย์จากประเทศโคลอมเบีย ผู้คว้ารางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมมาครอบครองค่ะ นวนิยายชั้นครูแนวเหนือจริงเรื่องนี้จะมาโลดแล่นอยู่บนหน้าจอในรูปแบบไหน คงท้าทายมากไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่ากาเบรียล การ์เซีย มาร์เกส นักเขียนเองเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า Yo había escrito Cien años de soledad contra el cine หรือแปลเป็นไทยได้ว่า ผมเขียนเรื่อง 100 ปีแห่งความโดดเดี่ยว ให้ขัดแย้งกับการทำภาพยนตร์ จริงๆว่ากันตามตรง การทำเป็นภาพยนตร์ต้องเผชิญความซับซ้อนมากมายนะคะ เนื่องจากการดำเนินเรื่องไม่เรียงตามลำดับเวลา แต่เดินเรื่องสลับกาลเวลาไปมาตลอดเวลาเลยค่ะ รวมทั้งในเรื่องมีสัญลักษณ์ให้ตีความซ่อนอยู่ในการ ดำเนินเรื่องอีกมากมาย นะเพราะฉะนั้นมันท้าทายมาก แล้วก็ไม่น่าจะมาสร้างเป็นภาพยนตร์ได้ แต่ทางทีมผู้สร้างเนี่ยไม่ย่อท้อนะคะ แล้วก็ลูกชายของกาเบรียล กาเซีย มาร์เกสเอง ก็คือโรดริโก กาเซีย บาร์ชา เขาเป็นทั้งผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้กำกับโทรทัศน์ แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเนี่ย เขายืนยันว่าจะสร้างเรื่องนี้ให้ได้ และจะฉายทาง Netflix โดยมีเงื่อนไขสำคัญ 2 ข้อ คือ จะต้องถ่ายทำเป็นภาษาสเปน และสถานที่ถ่ายทำส่วนใหญ่ ควรจะต้องอยู่ที่โคลอมเบียค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นทีมนักแสดงเชื้อสายลาตินอเมริกากันมากเลยทีเดียวนะคะในงานนี้ ดังนั้นเราคงต้องอดใจรอกันสักพักใหญ่นะคะ เพราะเรื่องนี้ท้าทายจริงๆ และเมื่อฉายออกมาแล้วคงเดินเรื่องนานน่าดูหลายชั่วโมงเลย คาดการณ์กันไว้ว่าน่าจะอยู่ที่ 20 ชั่วโมง เพราะเนื้อหาที่ยาวมากนั่นเองค่ะ ก็ถึงได้เลือกช่องทางการฉายเป็นแบบสตรีมมิ่ง จะได้ไม่มีข้อจำกัดทางเวลา แล้วก็การถ่ายทอดเรื่องราวจากนวนิยายมาเป็นสื่อภาพและเสียงให้จุใจนั่นเองค่ะ และวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนติดตามภาพยนตร์และซีรีส์ดังและน่าสนใจต่างๆ ที่ดิฉันนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ รับรองว่าจะติดอกติดใจกันแน่นอนค่ะ และพบกับรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตกได้ใหม่ ทุกวันเสาร์เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที ทางคลื่น FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Adios.